ดีครับ คุณไทยไม่ทนนะ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณนุนทอง
อืม ครับ
และพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยนะครับ นะก็พอดี เอ่อก็อยากที่จะขยายความให้กับพวกบรรดาสลิมนะครับนะที่เข้าใจยากหรือบัวเต่าถุยเนี่ย อ่า บัวเต่าถุยคือจริงๆเนี่ย ถ้าฟังรายการคุณทองมาตลอดเนี่ยแล้วก็คิดตามมา ก็จะเข้าใจนะว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ระบอบกษัตริย์เนี่ย นะได้แสดงตัวนะครับ ถึงการที่เข้ามาก้าวก่าย ถึงการที่เข้ามา ยุ่งยากระบบของการปกครองประเทศเนี่ยคือระบอบกษัตริย์เนี่ยทำลายระบอบประชาธิปไตยอย่างที่เคยบอกแล้วนะ นะนิติบัญญัติบริบริหารหรือตุลาการเนี่ย นี่ประเด็นตุลาการเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับนะ ที่ที่เข้ามาเนี่ย นะก็จะได้ตอบเผื่อมีสลิมที่คิดเหมือน ในเฟรมเนี่ยนะครับนะว่า ทำไมคดียิ่งลักษณ์ทำไมคดีโน้นคดีนี้หลุดนะมันไม่ใช่นะครับตอนนี้ระบอบศาลเนี่ย ภายใต้การดูแลหรือการสั่งการของกษัตริย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะบีบก็ตายจะคลายก็รอด เท่านั้นเองนะครับนะถามว่าเมื่อยิ่งลักษณ์ไม่ผิดแต่จริงๆอ่ะ นะประชาชนส่วนใหญ่เขาก็ดูแล้วไม่ผิด งั้นความยุติธรรมถ้ามาช้ามาคือไม่ยุติธรรมนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปอ้างนะครับว่าทำไมคดีนู้นคดีนี้ก็ตัดสินอย่างนู้นมั่วทั้งหมดนะครับแล้วก็ประเภทที่ว่าจะปล่อยคดีไหนจะคลายคดีไหนก็สั่งสั่งได้อยู่แล้วนะครับนะเหมือนอย่างคดียุบพรรค ครับ ครับครับ ครับ นะ อ่าโอเคครับนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่าเผอิญเนี่ยในยุคเนี่ยมันเห็นชัดนะครับนะเห็นชัดเจนนะยุคก่อนนี่ก็คือคุมคุมเครือเครือตีเนียนทำเป็นไม่รู้ไม่พูดไม่จาแต่ยุคเนี่ยแสดงตัวออกมาชัดเจนนะครับนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สลิมนะได้เห็นนะครับว่ากระบวนการศาลเนี่ยนะที่ถูกทำลายไปเพราะระบอบกษัตริย์เข้ามาแทรกแซงเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเผอิญเมื่อกี้เท้าความไปก็คือในอดีตเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยนะ ค่าพิชากระบวนการศาลก็ไม่ได้หยิบมาพิจารณา ใช่ฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือกระบวนการหลอกลวงประชาชนกระบวนการปกปิดความผิดตัวเองเนี่ยที่สันหลังหวะเนี่ยก็คือมีร้อยสิบสองมาปิดปาก นะครับ นะเพราะฉะนั้นกษัตริย์จะ แคน คิงแคนดูโนลองเนี่ยนะคือผิดไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่คือมาปิดปากเพราะฉะนั้นก็ก็พูดไปทางเดียวกันหมดกษัตริย์ดีกษัตริย์เลิศกษัตริย์ประเสริฐศรีนะแล้วก็ทั้งหลอกลวงประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยคิดว่ากษัตริย์เนี่ย
ครับ
ดีมาตลอด นะแม้กระทั่งอย่างมุดว่าอย่างที่บอกแล้วนะครับว่า กษัตริย์อยู่เนี่ยนะไอ้ที่ทำงานเนี่ยคือก็คือสร้างภาพแค่ทำงานนะครับแต่ถามว่าสิ่งที่กษัตริย์ได้ไปเนี่ยเท่าเท่าไหร่ ถามว่าปีเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยนะ ไม่ต้องไม่ต้องใครนะนะฮะคนธรรมดาอย่างเราที่มีมันสมองความคิดความอ่านมีเครื่องไม้เครื่องมือครบมีอุปกรณ์ครบมีบุคลากรครบก็เพอทำได้ดีกับกษัตริย์ทำได้ดีกับภูมิพลอีกนะครับนะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนพูดไม่ได้วิจารณ์ไม่ได้ท่านเอง
ครับ
นะครับ
อืม
พอในยุคพอในยุคของวชิราลงกรณ์เนี่ยชัดเจน นี่นี่จะเห็นว่านะฮะอดีตเนี่ยนะประชาชนที่คิดต่างเนี่ยถูกฆ่าตาย นะครับรวมถึงเหตุการณ์ที่นักศึกษาก็ดีหรือเสื้อแดงก็ดีที่ถูกฆ่าตายไม่เคยจับคนผิดได้อะ
อืม
ถามว่าอะไรอ่ะเพราะกระบวนการยุติธรรมมันไม่ยุติธรรมนะครับแม้ทั้ง จำเลยที่ถูกกล่าวหาว่าเผาห้างเนี่ยที่หิวหิ้วถังดับเพลิงไปเนี่ยหาว่าหิ้วถังแก๊สเนี่ย นะถูกถูกติดคุกตั้งหกเจ็ดปีนะเพราะฉะนั้นความยุติธรรมมันไม่มีนะครับนะความยุติธรรมที่มาล่าช้าเนี่ยไม่มีก็คือกายกูจะนึกจะขังก็ขังนึกจะปล่อยก็ปล่อยมันใช้ไม่ได้นะจะมาอ้างเอ่ยมาเทียบเคียงไม่ได้นะครับนะจะมาเทียบเคียงไม่ได้ว่าทำไมคดีนั้นหลุดไม่ใช่อ่ะนะ ตั้งอายุพรรคไทยรักไทยเนี่ยพอยุบเสร็จตอนหลังศาลฎีกามาก็บอกว่าไม่ผิดไม่ได้จ้างพรรคเล็กแต่ยุบพรรคเข้าไปแล้ว
อืม
นะครับยุบพรรคพลังประชาชนว่ามีสินบนรับค่าจ้างก็บอกสุดท้ายก็ไม่ผิดแต่ว่ายุบเข้าไปแล้วแม้ทั้งนายกสมัครเนี่ยที่ทำกับข้าวแล้วถูกปลดพอตอนหลังนี่ก็บอกว่าไม่ผิดแต่ก็ปลดเข้าไปแล้วนี่คือความเฮงซวยห่วยแตกของกระบวนการยุติธรรมนะครับมันไม่ใช่มีเฉพาะนักการเมืองอย่างเดียวนะรากหญ้านี่ก็มีกระบวนการยุติธรรมมันถูกแทรกแซงไม่งั้น ท่านผู้พิพากษาจะฆ่าตัวตายคือคำพิพากษาให้ให้ผู้พิพากษาเนี่ย
คณากรเออผู้ภาษาคณากร
มันนี่คือ ธนาธรเนี่ย
ครับผม
นะ นี่คือความห่วยแตกของระบบความยุติธรรมที่ถูกแทรกแซงเละเทะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาอ้างนะครับนะไม่ต้องมาอ้างนะในเรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะก็อย่างที่บอกว่ากระบวนการตอนเนี้ยนะกษัตริย์เนี่ยมันก็ถือว่าจะบีบ จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดเพราะฉะนั้นกูก็บีบมั่งกูก็คลายบ้างอันไหนกูบีบเสร็จแล้วกูก็ปล่อยแม้กระทั่งคดีทักษิณเซ็นชื่อให้เมียซื้อที่เนี่ยนะจริงๆก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะว่าการเซ็นชื่อเอ่อที่เขาห้ามเนี่ยเพราะว่าเอ่อเขากันมีอำนาจสั่งการนะครับแต่ว่าผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้ การอำนาจสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าไม่เซ็นได้ผิดเพราะการการทำนิติกรรมเนี่ยคู่สมรสต้องเซ็นนะครับแต่ว่าโอเคคดีผ่านแล้วสุดท้ายเป็นโมฆะ นะโมฆะแล้วจะจะไปสั่งเอาคุกเอาทักษิณเข้าคุกนะเพราะฉะนั้นนี่คือความเฮงซวยห่วยแตกนะของกระบวนการยุติธรรมนะครับจริงๆเนี่ยในกระบวนการเนี่ยเอกสารมันต้องถูกตรวจก่อน ถ้าถ้าถ้าบอกว่านายกไม่มีสิทธิ์ยื่นยื่นเข้าประมูลเนี่ยก็ต้องเอาออกนะไม่ต้องเข้าประมูลจบนะครับนะไม่ใช่ว่าไปเข้าประมูลเสร็จเขาได้ที่เรียบร้อยเขาได้แล้วคู่กรณีก็ไม่ได้มีการร้องเรียนไม่ได้มีการเอาเปรียบกันเพราะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์กับ e-auction เนี่ยเพราะนั้นมันก็ผ่านไปต่อไปเอาหัวเข้าคุกนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือกระบวนการที่เฮงซวยนะครับเหมือนกับไอ้คดี ยายบัวมาเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีอ่ะ อันนั้นอ่ะจริงๆอ่ะกกตเออกกตก็ต้องตรวจก่อนถ้าไม่ได้ก็คือต้องออกไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านไปแล้วพอมีปัญหาแล้วไปยุบพรรคเขาจริงไม่ความผิดพรรคเขา
ยุบพรรค เออ
นะครับนี่คือมั่วและจริงว่ามันไม่ความผิดจริงๆด้วยเพราะไอ้นี่เป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
ครอบครัวคุณไม่เห็นด้วยคุณก็แค่ให้เขาถอนตัวแต่ไม่ได้ไปสั่งยุบพรรคเขา นะนี่นี่คือกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นไอ้ที่หลุดบ้างติดบ้างเนี่ยไม่ใช่มันยุติธรรมนะครับนะมันก็บีบบีบคล้ายๆไปตามเรื่องมันพอพ้นช่วงวิกฤตไปเนี่ยมันมันก็มันก็ปล่อยแต่ปล่อยแล้วเหมือนโอ้ศาลให้ความเป็นธรรมไม่ใช่ศาลมันก็มีคำสั่งนะครับนะเพราะฉะนั้น ไอ้เฟรมก็ดีหรือสลิมก็ดีเนี่ยมึงต้องเข้าใจนะตอนนี้กษัตริย์มันแทรกแซงหมดนะครับทุกทุกกระบวนการแม้กระทั่งพระเนี่ยล่าสุดเนี่ยพระเงินทอนเอาเข้าศึกแล้วสุดท้ายเป็นไงไม่ผิด นะสมเด็จช่วงนะครับนะพอจะ หัวเลี้ยวหัวต่อจะตั้งขึ้นเป็นสังฆราชมหาเถรสมาคมก็ ลงมติเอกฉันท์แล้วเสนอไม่เซ็นก็เสือกไปตั้งอีกคนนึงนะครับนี่คือมันการบิดบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรมที่กษัตริย์เนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง นะเพราะฉะนั้นเองไม่ต้องพูดอะไรมากนะ กษัตริย์เนี่ยนะเอารัดเอาเปรียบจนคนไทยเนี่ยไม่ได้มีความเจริญงอกงามตามที่ควรจะเป็น
อืม จริง
นะไม่แทรกแซงได้ไงเอาใครจะบอกว่าศาลไม่แทรกแซงเสกเสกหมาเป็นนายพลได้เสกเมียเป็นนายพลได้อะ ถามว่ามันมีเข้าท่าที่ไหนอ่ะ
เออ
นะมีเมียตั้งเยอะแยะไม่ยอมไม่ยอมใช้เงินตัวเองเลี้ยงอ่ะตั้งให้ยศแล้วก็มีเงินเดือนเป็นภาษีประชาชนไปเลี้ยงเมีย ผมเคยบอกว่าให้ไปปรึกษาแต่กอถ้าอยากมีเมียเยอะๆนะอย่าเอาภาษีประชาชนไปช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงกันเอง
เออ
นะครับนะแล้วลูกเต้าโคตรเงาสักราชก็กอบโกยกันหมดนะครับนะมีวังมีอะไรอยู่ต่างประเทศไม่รู้ทรัพย์สินเงินทองก็ขนออกไปนอกประเทศเท่าไหร่ นะครับแล้วเนี่ยงบประมาณเนี่ยนะงบประมาณเนี่ยของประเทศเนี่ยลดลงนะห้าเปอร์เซ็นต์แต่ไปเพิ่มงบสถาบันกษัตริย์เนี่ยสนับสนุนพระกษัตริย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์คนจะเป็นโควิดตายกันเยอะแยะไปเพิ่มงบสถาบันกษัตริย์เอาไปไหนไม่รวมงบกลางอันนี้ พูดตรงนี้ก็เสริมนะครับ ไอ้เฟรมเมื่อกี้ถามมาเนี่ยจริงเรียกคุณเฟรมนะไอ้เฟรมเนี่ย มึงจะถามด้วยความตั้งใจอยากรู้หรือถามเพราะมีคนสั่งหรือมีคนสั่งให้มึงถามเนี่ย ถ้ามึงอยากรู้เนี่ยมึงไปรู้ในสิ่งที่เป็นสมบัติส่วนรวมอย่างเช่นภาษีงบกลางเนี่ย
อืม อืม
เออหรือวังเนี่ยนะเอางบไปทำฮาเลมเอางบไปบำรุงเอ่อเครื่องไปสร้างห้องน้ำในเครื่องบินห้องนอนในเครื่องบิน
ถามก็ติดคุกสิเอ้ย
นะครับเออไอเนี่ยถามเนี่ยไปถามนะครับหรือไปทำวังเนี่ยสองหมื่นกว่าล้านเนี่ยกันถนนกันพื้นที่อันเนี้ยมึงถาม
เออ
ได้เงินบริจาคเนี่ยเป็นเงินส่วนตัวถ้าเขาไม่ไว้ใจเขาก็ไม่บริจาคก็จบมึงไม่ไว้ใจมึงก็ไม่ต้องบริจาค
เออ เออ
มึงไม่ต้องไปอยากรู้ใครบริจาคบ้างนะแค่นั้นแหละนะครับนะแต่ว่าไอ้เงินภาษีประชาชนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ควรจะรู้ที่มันต้องชี้แจงเพราะฉะนั้นเอาให้เป็นประเด็นนะครับไม่ใช่ว่ามึงมึงมาถามไปเรื่อยเปื่อยจะจะจับผิดเขาอ่ะมันไอ้เงินบริจาคนะไม่ใช่เรื่องสาระ เขาใครจะบริจาคอันนี้เป็นสิทธิสามเสน่หาของเขาแต่มึงไม่เสน่หามึงไม่บริจาคก็เป็นสิทธิของมึงที่จะไม่ต้องบริจาคเพราะนั้นก็อย่างที่บอกอะว่าเองไปตรวจสอบของกษัตริย์ดีกว่าไอ้ปิดเกาะเบียดเบียนประชาชนสารพัดเรื่องเนี่ยนะอย่างวันดีคืนดีก็ตั้งลูกเป็นนายพลเนี่ยยายพาเนี่ยนะ เรียนอะไรนะครับนะเป็นอัยการก็จะไปคุมนู่นคุมนี่มาตอนนี้มาเป็นนายพลเป็นองครักษ์แล้วรับเงินเดือนรับเงินเดือนกี่ทาง
เออ เออ เออ
ส่วนไอ้ไอ้กบนั่นก็เหมือนกันไปปิดเกาะเนี่ยลูกลูกหลานเนี่ยนะเบียดเบียนประชาชนนะครับ
ผลาญทุกตัวลูกหลานผลาญทุกตัว
เออผลาญผลาญทุกเรื่องจะทำสวนครัวกทมก็ต้องให้ไปสิบเอ็ดล้านนะครับนะจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรก็ต้องประเคนหมดจะเอาม้าเอานกอะไรก็ได้หมดเพราะเนี่ยไปถามนี่ครับว่ากษัตริย์เนี่ยนะอยู่อยู่แบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดเนี่ยมันเยอะนะครับเพียงแต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่ที่ก็ตาสว่างแล้วเขารู้ความเลวของกษัตริย์หมดแหละนะอย่างที่บอกอ่ะก็มีไอ้พวกที่คิดว่ากษัตริย์เนี่ยนะดีนะก็คือไอ้พวกหนอนชัยขี้นะคือเอ่อเทิดทูนกระโถนนะกระโถนขี้นะประเทศต่างประเทศเขายังไม่ยอมรับเลยกษัตริย์ไทยลองไปดูต่างประเทศเขาพูดถึงกษัตริย์ไทยก็ได้ว่า
เออ เออ อืม
คิงของยูเป็นอะไร
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือความเลอะเทอะความเละเทะของเผ่ากษัตริย์ คนไทยลำบากนะครับนะจนกระทั่งผูกคอตายเนี่ยนะไอ้ไอ้ไอ้เมื่อกี้มีพูดถึงเรื่องงบเนี่ยไอ้งบจิตอาสาเนี่ยงบจิตอาสาเนี่ยเป็นงบที่ให้หน่วยงานราชการเนี่ยโกงนะครับเพราะคุณจัดโครงการนี่เนี่ยไอ้หน่วยงานราชการเนี่ยเบิกงบมาเต็มที่เลยนะครับนะคนไปก็ได้กินข้าวกินอะไรแต่เงินส่วนเหลือส่วนต่างเนี่ยก็คือไอ้เจ้าของโครงการที่เป็นหน่วยงานราชการนั่นก็ ก็แบ่งกันไปนะครับนะก็ผลาญนะครับส่วนไอ้เก้าศูนย์สี่นี่ก็เอามาโปรโมตตัวเองนะครับโปรโมตตัวเองได้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกเพราะตัวเองก็ไม่ได้มีความดีอะไรก็จะลากมา ประวัติศาสตร์ที่สร้างมาเป็นนิยายลากมาอวยราชวงศ์ตัวเองขึ้นมา
อืม
ส่วนไอ้รอสิบเนี่ยก็คืออย่างที่บอกอ่ะมันไม่เอาฐานนะครับหนุ่มๆแล้วนะครับมันไม่โดนพลมันไม่โดนพันเอกณรงค์ตบกระบาลก็ดีแล้วนะครับไปกวนตีนเขาอะนะเออเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรนะครับนะ
<chuckles>
อย่างที่บอกอะซ่ามากแม่ก็จับให้มีเมียแล้วนึกว่าจะอยู่สงบกลับหนักกว่าเดิมนะครับมีเมียไปเรื่อยนะครับนะลูกเต้าวันดีคืนดีก็เลิกกันเลิกกันแล้วก็ ใส่ร้ายเขาค้ายาไม่รู้พลอากาศเอกอันนั้นรอดสำคัญตายไปยังลูกก็โดนใส่ร้ายว่าเป็นชู้นะครับ
อืม อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นนั่นคือความเละเทะนะครับแล้วก็ลูกเต้าก็เอาไปปล่อยไว้นั่นไม่รวมที่พัวพันเรื่องค้ายาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าเล่าก็จะยาว
ครับ
มันก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่ที่ยังยังไม่รู้ข้อมูลเนี่ยคุณลองไปศึกษาดูกษัตริย์นี่นะเอาเปรียบประชาชนทุกเรื่อง นะครับนะจะแม้กระทั่งชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย แค่ไม่ต้องอะไรเคยเคยไปนั่งกินอาหารที่ริมชายหาดเนี่ยที่สัตหีบเนี่ยเพิ่งจะสั่งเหล้าสั่งกับข้าวมาเสร็จปุ๊บ อีพามาเนี่ยสั่งปิดหาดต้องต้องเลิกกินอ่ะ
อืม
นะร้านค้าแถวใกล้เคียงเลยไม่ได้ขายไปด้วยนะนี่คือแค่เบียดเบียนไม่ใช่ว่าแค่เดินทางแค่จะไปไหนมาไหน
อืม
สิ่งอำนวยความสะดวกก็ต้องใช้เงินภาษีประชาชนใช้ตลอด
อืม
นะถ้าโคตรเง่านะครับก็คือถ้าเจรไนก็ไม่หวั่นไหวนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องเอ่อของเราที่อยู่ในคุกเนี่ยที่อยู่ข้างหลังคุณขุนทองเนี่ยแล้วก็ส่วนอื่นที่ต้องทุ่มเทเสียสละนี่คือเขาอุดมการณ์ ไม่มีใครชักนำเขาได้หรอกครับนะไม่คนคนเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนะไม่มีใครชักนำเขาได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเขาคิดได้เองแล้วเขาคิดได้ลึกได้กว้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวตอนนี้พวกเราก็ออกมาช่วยให้เขาได้ออกมาต่อสู้ตามทำนองคองธรรมที่ควรจะเป็น
อืม
นะครับอย่าให้เขาโดนทำร้ายทำลายซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับ
ครับผม
พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกคนและขอขอบคุณคุณขุนทองนะครับที่
เช่นกันครับ
ช่วยนะครับในการเป็นสื่อกลางและช่วยในการให้ความเข้าใจกับพวกสลิ่มบัวเต่าถุยไม่รู้จะมีชีวิตต่อไปยังไงนะครับอย่างน้อยแต่ว่าสลิ่มที่ยังพอรับรู้ได้บ้างก็เข้าใจมากขึ้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณทองนะครับแล้วพบกันที่วันแห่งชัยชนะนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจากคุณคนไทยไม่ทนนะครับก็ เอฟ ซี เยอะทีเดียวนะเมื่อกี้ขอเติมส่วนที่ขาดหายไปนะช่วงที่ลืมเปิดไมค์นะพูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมใช่ป่ะผมก็เสริมไป ในเนื้อหาที่ว่า กระบวนการยุติธรรมไทยนะแม่งล้มเหลวตั้งแต่ยุคที่ ภูมิพลฆ่าพี่แล้ว <laughs> นะ แล้วเอาแพะไปประหารเนี่ย ตั้งแต่นั้นมา จบเลยนะ แล้วก็